สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้สำหรับวันนี้เราจะมาทำการถ่ายภาพนะครับให้กับนักกีฬา The Adventure ที่กระบี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรูทของการแข่งขันคายักนะครับ ซึ่ง บอกได้เลยนะครับว่า โอ้โห ช่างภาพงานนี้ <laughs> ทุ่มสุดตัวจริงๆนะครับสำหรับ พื้นที่ที่เราจะเข้าไปถ่ายภาพนะครับ ไม่สามารถมีพื้นดินอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการล่องเรือนะครับคายักเข้าไปนะครับ เหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดแต่ละจุดก็ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามนะครับ Unseen Thailand จริง ๆ นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้าแอดนะครับน้าแอดที่ เป็น บอกได้เลยว่าเป็นช่างภาพสายลุยอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่อยู่กับ ช่องเรานะครับ กว่าจะได้ภาพของนักกีฬานะครับ เราต้องให้น้าแอดพายเรืออย่างหนักนะครับ เราก็ <laughs> บิ้วไปอย่างเดียวนะครับ ค่อยๆครับค่อยๆวันนี้เราจะเข้าไปจุดที่แคบที่สุดของ ทางเรสที่นักกีฬาจะเข้าแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับผม
ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวน่าจะอยู่แถวๆนี้พี่ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ ข้างหน้าเรานะครับ จะเป็นทางเข้านะครับ จุดที่แคบนะครับ ของแกรนด์แคนยอนนะครับ โอเคครับผม โอ้โหพี่แอดตรงนี้น่าจะสวยนะ แสงลงพอดี วันนี้เราก็เข้าจุดมานะครับ ความสวยงามของแกรนด์แคนยอน โอ้โห สวยงามมาก ก็ น่าจะยืนได้นะ ผมว่าน้ำท่วมก็น่าจะถึงนะ ผมว่า สันทรายตรงนี้น่าจะอยู่ได้นะครับหนึ่งท่านนะครับ แต่น้ำท่วมก็อาจจะลอยตุ๊บป่องหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำดูจาก เกณฑ์น้ำขึ้นน่าจะ อยู่สูงนะครับ ตรงนี้ก็ ตอนนี้น่าจะท่วมหัวนะครับ
นี่คือน้ำท่วมแน่นอน
ถ้าน้ำขึ้น
น้ำท่วม
แต่ก็คือก็ไม่ท่วมหัว
ก็ยังดีกว่าฝนแรง
ยังดีกว่าฝนแรง
ตอนนี้อันนี้ทีมช่างภาพนะครับ ที่มานะครับ
ให้ฝนแรงซะยังดีกว่า
ก็ กว่าจะได้ภาพนะครับ ใน แต่ละอีเวนต์นะครับ ก็ พูดแต่ตรงนี้สวยว่ะ จริงๆ
ตัวนี้สวย
นี่
ก็นี่ไงที่อยู่ตรงนี้
พี่ต้องอยู่ตรงนี้เหรอ
จุดกิโล2 ใช่
ตอนนี้ก็ทีมช่างภาพได้วางตัวแล้วนะครับ จุดที่วางก็คือ
เดี๋ยว ดูก่อนดู location ก่อน
อันนั้นก็จะเป็นแบบให้กันก่อนนะครับ โอ้ ช่าง ซื้อเถอะครับรูปครับ กว่าจะได้มาครับ ซื้อเถอะ100 บาท หรือว่า200 บาทก็ซื้อไปเลยครับ <laughs> เรามา ก่อน ประมาณ2 ชั่วโมงครับตอนนี้ โอ้ยเดี๋ยวชน
ทีนี้นี่ได้
ชนเดี๋ยวไปทดสอบกัน พี่อาร์ตแล้วมันจะเลี้ยวยังไงอ่ะ อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โอ้ เอายัง ฮึบ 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 สำหรับตอนนี้นะครับน้ำมัน กำลังขึ้นนะครับก็ ทำให้เรา สามารถพายเข้า ได้อย่างสบายๆนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีแสง นะครับ ก็เราก็จะไปตามลำน้ำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบอกได้เลยว่า ช่างภาพนะครับก็เตรียมพร้อมนะครับพร้อม ลุยน้ำมานะครับ เอาเป็นว่าแบบทุ่มสุดตัวจริงๆนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็อยู่ในป่าโกงกางนะครับ ทั้งสองฟากฝั่งนะครับ ป่าโกงกางนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ดูความเป็น ที่เขาสามารถ ดูดซับน้ำนะครับแล้วก็ ไม่ให้น้ำทะเลซัดฝั่งได้เป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู การทำงานของ ช่างภาพนะครับข้างหน้านะครับ อันนี้ช่างภาพเราได้วาง มุมเรียบร้อย จะได้แฟลชนะครับต้อง วาง ไว้ บนป่านะครับแล้วผมจะไปยังไงครับเนี่ย น้ำไม้ลมทับทาง เอา วางนู้น จอดครับจอด ตอนนี้นิ่งสนิท กว่าจะได้รูปเขานะครับผม
ยกเรือข้าม
อันนี้ก็ ผมนี่ก็
ใช่ใช่ งั้นผมอยู่นี่เนาะ ครับครับ
เดี๋ยวจะว่าอะไร ดูมันติดขนาดนี้
ว่าก็ยอมละ
โอ้โอ้โอ้ โอ้แต่ละคน ดูความทุลักทุเลของพวกเราครับ ชีวิต การจะได้เป็นช่างภาพมัน ค่อนข้างจะลำบาก
เฮ้ย
แต่ว่า
อย่าไปท้อ
เราไม่เคย ย่อท้อต่ออุปสรรคครับไม้ล้มขวางทาง เราก็ต้องยกข้ามไปนะครับ ชีวิต
อะไรครับเนี่ย
เบื้องหลังช่างภาพ
บินข้ามน้ำมาตั้งไกล ให้มันรู้เรื่องไปเลย เอาพอแล้ว
จุดนี้แหละครับ
อยู่นี่ครับน่าจะอยู่ตรงนี้
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้
ตอนนี้น้ำแบบ
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นครับเดี๋ยวตอนนี้คือเนี่ย ผมต้องลง จากเรือนะครับเอามาลากเรือ ครับ เดี๋ยวต้องลากเรือไป นะครับ เพราะว่าน้ำมันลง เดี๋ยว เราจะเข้าไปข้างในอีกนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เฮ้ยเบิร์ดตรงนี้นะครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้ที่จะถ่ายแล้วนะครับ แต่ว่า เราจะต้องหาที่อยู่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะถ่ายให้มันสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะถ่าย ออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ผมว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เราจอดเรือแล้วนะครับ เพราะมันไปไม่ได้แล้วครับ ผมน้ำมัน ค่อนข้างแห้งนะครับ ตอนนี้เรือเราก็จอดเนี่ยนิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ หาจุดถ่ายจุดแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูมุมก่อนนะครับว่า จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นั้นนี้จะเป็นช่องเขานะครับ แล้วก็มีไม้ล้มทับนะครับ ผมเชื่อว่า จะมี action สวยๆ จะเกิดขึ้นแถวนี้แน่นอนนะครับ ในการ อาจจะแบบแบกหรือว่า ยกเรือนะครับ ก็น่าจะได้ มุมนี้นะครับ ดู ความสวยงามของวิวไปก่อนนะครับ